โอ้แม่นางเจ้าช่างสวยเด่นถูกใจข้าเสียยิ่งนัก อยากผูกพัก มิ่งมิตรแม่ยอดขวัญ อยากสืบสานสัมพันธ์แต่เพียงเจ้านิจนิรันดร์ อยากครองชื่นหวาน กับแม่นางสุดดวงใจ โอ้แม่นางเจ้าจักอยู่แห่งไหน บอกหัวใจพี่บ้างได้ไหม จักตามไปถึงห้องหัวใจของแม่นาง อยากสมัครผูกรักเธอแน่นแฟ้น เป็นแก่นสาร จะขออยู่กับแม่นางแบบจงรักและภักดี ชาตินี้จะไม่มีวันทอดทิ้งให้โหยหา จะขอสมัครรักเธอแต่เพียงน้องนางเดียว หากน้องนางไม่รังเกียจเดียดฉันว่าพี่นั้นคนยาก เอ่ยปากทักสักนิด บอกว่ารักพี่สักหน่อยได้ไหมแม่นงคราน <laughs> มั่วครับมั่วผมก็มั่วไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคำก่อนนี้จะแต่งเป็นเพลงได้นะ อยากบอกรักเธอนะแม่นงรา ถึงเธอจะอยู่ป่าเขา ใจฉันอยากผูกพักรักแต่เพียงน้องนางเดียว